Get ready with me วันนี้มาดูกันว่าเราจะเตรียมอะไรบ้างเวลาเราไปออฟฟิศในแต่ละวันนะแล้วก็จะกินประมาณนี้แหละในทุกๆวัน อันนี้ก็คือเป็นปิ่นโตไฟฟ้านะ มันจะใช้วิธีการนึ่งแทน เพราะว่าเราอะไม่อุ่นร้อนด้วยไมโครเวฟเราเลิกใช้ไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือถั่วเขียวนะอันนี้แฟนเราทำเป็นลักษณะเหมือนรีซอตโต้นะ ก็คือจะมีความนุ่มๆ กินง่าย แล้วก็จะมีความฉ่ำๆหน่อยเวลาอุ่นออกมาก็จะมีแบบน้ำๆหวานๆของถั่วเขียวอยู่แล้วนะ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือลูกเดือยกล้อง อันนี้ texture ก็จะต่างไปหน่อย มันก็จะเป็นแบบแข็งๆขึ้นมาหน่อย เคี้ยวแบบกรุบๆมันๆนะ อันนี้ก็คือเทคนิคที่เราแนะนำว่าให้กินแบบผสมๆกัน เราเน้นกินโปรตีนจากถั่วแบบนี้เลย อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของผักนะ อันนี้ก็เป็นผักออร์แกนิกที่แฟนกับเราสั่งมา แล้วก็แฟนกับเราเนี่ยก็จะต้มผักแล้วก็คั้นน้ำผักออกแล้วแช่เย็นแบบนี้นะ ทุกวันพฤหัสเลยเป็นภารกิจ ส่วนต่อไปก็คือกิมจินั่นเอง นอกจากจะอร่อยเพิ่มรสชาติในมื้อแล้วก็ยังเป็นโปรไบโอติกด้วย เราเลือกยี่ห้อที่มันไม่ใส่พวกแต่งสีแต่งกลิ่นหรือว่ามีวัตถุกันเสียเลยนะทุกคน คือมันได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ไม่มีพวกสารเคมีด้วย ยี่ห้อนี้ work มากๆเลยนะ แกล้มผักสดซะหน่อย มีแตงกวาเหลือๆอยู่ในตู้เย็นนะ ก็เลยเอามาด้วย นี่ก็คือแพ็คเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาใส่กล่องแบบนี้สะดวกมากนะ ไอปิ่นโตไฟฟ้าเนี่ยง่ายมาก แล้วก็พกกล้วยออร์แกนิกไป เห็นเปลือกดำอย่างนี้คือข้างในมันยังกินได้นะทุกคน ด้วยความที่มันเป็นออร์แกนิกอ่ะเขาก็จะไม่ฉีดยาเปลือกมันเลยจะไม่สวยเท่าไหร่ ไปจ้าไปทำงาน ก็แบกอย่างนี้ไปทุกวันนะ แล้วก็ 5 วันที่ไปออฟฟิศเราก็กินอะไรประมาณนี้แหละ